สวัสดีครับ อั้นย่าโม8กับข้าวตอนเย็นวันนี้พิเศษเลยวันนี้ นะไม่ได้กินนานแล้วเมนูนี้ พิเศษ ว่า ชัดๆดูกันชัดๆ แกงส้มมะละกอ ใส่ ไข่ชะอมเหรอ
อืม
ทอดไข่ชะอมแกงส้ม ใส่มะละกอ ถ้วยใหญ่ๆถ้วยใหญ่ๆ แล้วก็ มี ปลาหมึก ไว้กินกับแกงส้ม แล้วก็ไข่ชะอม ไข่ทอดชะอม กับน้ำพริกกะปินะมีหน่อไม้ด้วย ไม่ค่อยได้กินนะหน่อไม้จนจะหมดผลอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็มี ปลาทู อะไรมีแต่ก้างมีเละตุ้มเป๊ะเงี้ยปลาทูแมว
หากิน
ปลาทูแมวฮะ ตัวเล็กปลาทูแมว รับรองวันนี้แซ่บแซ่บ แล้วก็ <coughs> น้ำ ใสๆล้างคอ โควิดก็เลยปิดผ้าปิดจมูกทั้งวี่ทั้งวัน คอแห้งหมดแล้ว หายใจแสบคอแล้ว หายใจเอาแต่อากาศเสียเข้าไปหายใจออกหายใจเข้าอยู่ในผ้าปิดจมูก เอาอันนี้ล้างหน่อย <laughs> อันนี้ล้างหน่อยแอลกอฮอล์ล้างฆ่าเชื้อ
แล้วเข้ามาทำไม เข้าถึงว่า
กินนิดหน่อย ไก่ คำโตๆเลยเต็มช้อนเลยเนี่ย ชิ้นเต็มช้อนเลยเต็มปากเต็มคำ กินเนี่ยเต็มปากพอดีเลย อันนี้ปลาหมึกทอดเนี่ยต้องกินกับแกงส้มถึงจะอร่อย หรือไม่ก็ต้องมีปลาเค็มปลาละวงอ่ะ รู้จักว่าปลาละวงปลาลำวงรู้จักว่าที่เป็นวงวง <laughs> ที่เป็นวงวงกลมอ่ะ กินกับแกงส้มเนี่ยถึงจะอร่อย ส่วนน้ำพริกกะปิก็ต้องนี่ปลาทู ไก่ชะอมแล้วก็เนี่ย ของเขาต้องกินร่วมกันถึงจะอร่อยนี่ กินน้ำพริกกะปิหน่อย หน่อไม้อร่อยมาก หวานหวานนะหวานหน่อไม้ เป็นหน่อไม้สด เลยออกหวานหวานหน่อย กินน้ำพริกกะปิโอ้ อร่อย อร่อยแน่ๆวันนี้อร่อยแน่ๆ เมนูนี้นะ ช่วย เนี่ยย่อยอย่างดีเลย มันเป็นมะละกอช่วยย่อยขับถ่ายอย่างดีนะมะละกอแกงส้มมะละกอ รับรองสุดยอด ว่าแล้วก็กินข้าวกันเลยดีกว่านะ หิวแล้ว มากินข้าวกัน อย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ ขอฝากช่องด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แชร์กันไปเยอะๆได้ดูกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ติดตามช่องด้วย นะอั้นยาโมแปดนะครับ เข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งนะ ขอฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ